ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างพงไอเดียชาแนลนะคะก็ชาวบ้านนะคะ พร้อมออกเดินทางแล้วนะ ส่วนหนึ่งนะคะก็จะไปทางโซนทางด้านนี้นะคะ ส่วนเจ้าหน้าที่กรมป่าไม้ก็จะไปทางบ้านห้วยเบือกมะนาวนะขึ้นทางด้านโน้นเนาะชาวบ้านกลุ่มนี้นะก็จะเดินทางนะคะด้วยเท้าเนาะเพื่อที่จะไปยังจุดหมายปลายทางนะที่พบศพของหญิงสาวที่หลงป่านะ ทีมนี้ก็จะเป็นการทีมที่เดินเท้านะคะ เพื่อที่จะไปก่อนเนาะ
นายกกับรถสารวัตรจ้อยก็ได้ ครับสิยางลัดขึ้นไปพี่แล้วไปใส่อันมองจุดนัดพบกันพุ่นนะ
อันพ่อคะระหว่างเดินย่างไปทางพีกับไปทางบ้านห้วยเบือกมังนาวอันใดไกลคะ
ก็สูสีครับสูสี
สูสีบ่คะ
มือยางลงมือผมลงมามื้อนั้นก็ออกมาจากจุดที่ว่ามองเขาเห็นศพเดี๋ยวนี้ก็ยางมาพี่ก็ลงมาก็บ่บ่บ่เกินสองชั่วโมง
ใกล้เคียงกันเนาะ
ครับ อันนี้ก็คือเพื่อขึ้นไปบนรถผัดจักสิไปฮอดบ่ฮอดอันนี้
อืม จ้าหนู
รถไปได้แค่คันเดียวนี้นะนี่ที่ขึ้นได้นี่
หนูนะคาดว่ารถรถที่จะไปทางห้วยเบือกมะนาวน่ะน่าจะมันน่าจะติดเนี่ยนะ
โอเค
ไปแล้วนะคะ
ครับ
นี่ส่วนนี้ก็จะเป็นการเดินเท้านะคะสำหรับการ ออกไปจุดที่พบศพนะของหญิงสาวเนาะไปแล้วนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดแปดเก้านะเก้าท่านก็จะไปยังจุดที่พบนะคะ
อย่าเชิญหมู่อั่นลบมาพี่ได้อล่ะก็ตั้งกับเชิญ
คุณไก่
ก็ระยะทางระหว่างนะคะการเดินเท้ากับขี่รถไปทางด้านบ้านห้วยเบือกมะนาวนะก็จะใกล้เคียงกันนะคะ
มีหยังคือพกเงินไปหลายแต่ยาย
ยังขึ้นไปเข้าไปนะ
สองสี่หกแปดสิบ
ยานะ แล้วกูทุ่งไฟเลยแล้วจะเป็นของมา
สิบ สิบท่านนะคะที่เดินทางเท้าไปด้านนี้เนาะ
อันไหนพกเงินมันซื้อเลขนี่นี่เคยเคยเห็นนี่บ่
ไปแล้วนะคะเห็นหลังไวๆนะ ก็ไปลุ้นกันนะคะว่าช่างพงกับลุงนี้นะคะจะไปถึง ก่อนทีมนี้ไหมนะคะอย่าลืมติดตามคลิปของพวกเราด้วยนะคะ
อ่า เอาไปแล้วไหม
เคยมาขึ้นก้อนมาขึ้นต่ำหลัง
เออต้องเอาหมอเพชรนี่ไปเนาะหัวหน้าสมัยเนาะเพราะว่าเพชรมันที่
ชมผู้สาว
รู้ว่าเสื้อผ้าที่มันใส่น่ะ
เพชรขึ้นไปลาดอยู่พุ่นหรอวะ
มันยังจะรู้จัก
เอามันก็ถอดไว้แล้วเด้สามมื้อนั้น
ทุ่มขึ้นมาพี่บ่
เพชรหมูจักหรอมาเพชรกับคนละมองก็หืนมันเพชร
ทอดมันก็เหลืออยู่นั่นเด้อยู่เกงขาสั้นเด้
ยกไปทุ่มขึ้นมาพี่บ่
บ่ไอ้โว้เสื้อสอดในมันอีก
เสื้อชั้นในบ่จักเนาะ นุ่งเสื้อมาสั่ง
เขาเกงขาสั้นน่ะนะ
จักลง
เพชรว่าเสื้อชั้นในสีขาวนะหมอแกเสื้อชั้นในขาวทั้งนอกเลยสีชมพูเพชรว่าสีแดงทั้งนอกสีแขนยาวนั่น ทั้งในสีขาว
อืมแขนยาวมันมันเอาผูกไว้น่ะเด้
เออ มันสนทางในว่าสีขาวมันว่า
มันก็ขึ้นนเขาตะดา
ทางในสาวที่ชื่อแล้วผมผมมันอันมันย้อมมันสีทองทองทองอ่ะ
สีทองเนาะ
เออสีทองทองขึ้นเลยเจ้า
ผมสีทองแดงๆนี่บ่
เออ
บ่ได้ยกตะดาเข้ามาน้ำบ่นี่
มา มาเพื่อตลาด
จะเหมือนในรูปเฟซ
นี่นี่บ่อันคือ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 ผมเพิ่นนี่บ่ได้
บ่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 แม่นทอง
บ่
นี่นะคะช่องที่เราดูในช่อง YouTube
ยัง
โอ้โหพี่เบื่อ
สวัสดีค่ะ
ขับมาตั้งเร็ว
อันช่องอะไรนะคะ
บาลานี่ชอบขับป่า
นี่นะคะ คันนี้เลยนะ ที่เราดูนะ ในช่อง YouTube นะ ไอ้รันนี่ใช่ไหมคนเดินป่า
ชอบเข้าป่าครับ
ชอบเข้าป่า เออ เขาจะใช้รถคันนี้นะ ที่แม่ดูในช่องในคลิปเขาอะ รถเขาโอ้ยสุดยอดเลย
ซ่อนเอา
ที่เข้าไปวันนี้
หมอนี่
เข้าไปเขาต้องไปขึ้นทางบนห้วยเบือก
ที่เข้าไปเมื่อนั้น
เออที่เข้าไปมันนั้นนะ
อ๋อที่ไม่เที่ยงหรอ
เนี่ย
ป้าตั้งไกลเลยนะชั่วโมงนึงเลยจากถนนใหญ่ครับ
ซ้อนได้ยินมา
ช้อนหมอขึ้น
เออ
ซ้อนได้อยู่แต่มันถ้าล้มมาเจ็บนัก มันครึ่งโมยุแล้วซ้อนสองนะคนเดียวนะไปอยู่
ตอนนี้นะคะ รถเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้มาถึงแล้วนะคะ
รถเจ้าขึ้นผู้ได้รถเจ้าสีจวดได้ด้วยเห็นจุดสกัด
มาแล้วนะคะ ตำรวจพิสูจน์หลักฐานนะ ก็มาสไตล์
รถเข้าไม่ถึงเลยเราได้คุยกับ เอฟ ซี อยู่ว่าเราจะ นำศพมานะ ออกมาจากป่าเราใช้รถต้องใช้รถจักรยานยนต์มอเตอร์ไซค์เลย ถ้ารถยนต์มันไม่ถึงหัวหน้าอุทยานขึ้นไปตรวจสอบ
มันต้องเอารถเวฟครับถ้าถ้ารถใหญ่
ต้องเวฟ
มันล้มมันคุมไม่ได้ครับ
รถเวฟต้องขอความอนุเคราะห์ อันผู้ใหญ่บ้าน
รถใหญ่สูงไม่ได้ต้องเอารถเวฟ
เดี๋ยวท่านท่านหัวหน้าพนม เรามาคุยปรึกษากันว่า
แปดโลครับแปดโล
รถยนต์
แปดโลถ้าซาเล้งผมว่ามันมันไม่รอดเลยพี่มันทางมันทางมันขรุขระครับ ซาเล้งผมว่าไม่รอดต้องต้องเอาแบบนี้ครับ แต่ว่า
มันดีไซน์ไหน
ก็นั่นแหละครับเพราะว่า
ว่างจังเลย
สภาพรถมันเป็นลีไก่เลยได้ครับ
นั่นแหละนั่นแหละ
มันสีเละเลยนะเพราะว่ามันมันดูไม่ออกเลยว่าเป็นใครมันมีแค่ตำหนิว่าผมย้อมผมสีทอง
ทีนี้ศพศพเนี่ยนะ
ยันเย็นเห็นอยู่ไป ในหนังเรืออยู่บ่เป็น
ไม่มั่นใจ
ขี่รถมาสวะ
ที่ไปเบิ่ง
คนทั้งคุณเอามอเตอร์ไซค์ขึ้นมา
รถมอเตอร์ไซค์เขาก็จอดให้พอเขา
ไม่คิดถึงกันบอก
ที่ไปถึงหัวทีงั้นโคคูนเลยมอเตอร์ไซค์
เออเอาเพราะว่ารถมอเตอร์ไซค์เนี่ยตอนนี้เนี่ยขึ้นอยู่เขาเนี่ยสามสี่คันแล้วเนาะเออเอา
เขาก็ต้อง
เอารถคัน
ของพอ
ของพ่อก็ได้หรือญาติก็ได้เนาะ
มันจังบ่มีปัญหา
มานี่ไอ้
มันจังบ่ได้เป็นปัญหาเกิดขึ้น เขาก็ลวกทางเฮาอีก
จ้า
เออ
เขาต้อง
ใส่ได้นั่นนะ
คนไทยผมไม่กล้า
ไอ เดี๋ยวได้ไปถามหัวหน้าสุพจน์ก่อน
ตอนนี้ก็รอประสานงานนะครับผม ตอนนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจ
นะก็รอก่อนนะคะเพราะว่า จากที่รถนะเจ้าหน้าที่จอดไว้นะก็ไปก็ไกลโขอยู่นะคะก็ไม่สะดวกกับการเดินทางนะคะแล้วก็เคลื่อนย้ายนะคะศพผู้เสียชีวิตเนาะตอนนี้เราก็รอก่อนนะรอเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วก็รอประสานงานนะกับฝ่ายญาติทางด้านโน้นนะ
แต่ไกลมากนะครับแปดกิโลนะครับผมเดินเท้าแปดกิโล
เอารถญาติเขานั่นแหละ ใส่ลงมาเลย
สวัสดีค่ะพี่ใหญ่ ไอ้กำลังรวมรวมพลค่ะกำลังออกเดินทางค่ะพี่ เพราะว่ามันอยู่ไกลตรงที่ไม่มีสัญญาณด้วยค่ะก็เลยไม่สะดวกกับการเคลื่อนย้ายศพ ก็คงจะใช้มอไซค์ กับการเคลื่อนย้ายศพค่ะ
รับชมมาถึงตอนนี้เนาะ ตอนนี้ก็จะหยุดไลฟ์สดนะครับจะเดินทางเข้าป่า ก็ รอชมคลิปในช่วงเย็นนะครับผม เดี๋ยวจะลงคลิปให้ชมในช่วง
เขาสันนิษฐานกันว่าน่าจะขาดน้ำขาดอาหารประมาณนี้ค่ะพี่
เราเคยค้นหาแล้ว
ค่ะตำรวจแล้วก็หมอก็มาพร้อมแล้วค่ะ
ช่วงเย็นนะครับผม
ค่ะ
ไลฟ์สดเพียงเท่านี้เนาะ
คุณหมอก็เพิ่งมาถึง
สวัสดีครับผม เจอกันใน คลิปวิดีโอตอนเย็นครับผม
ว่าไงคะพี่ ค่ะ ค่ะพี่
คนเบิ่งกันเยอะทุกวันของเราคนเบิ่งเป็นคน สามสี่ร้อย
แล้วแล้วแฟนผู้ใหญ่ว่าไง
ต้องรออยู่สี่ให้มันเปิดระบบ
ปรึกษาไม่ได้ใช่ไหมคะ
จะมีอะไรบอก
ค่ะ
คนที่ขึ้นรถไปได้อยู่บ่ล่ะ
รถลุงเลยนะครับ ขับด้วย
โอ้ยเหนื่อยสุดคนไหนวะ เออไกล
ไปแล้วค่ะ สักครู่ค่ะพี่เดี๋ยวหนูโทรกลับ ไปแล้วนะคะ ก็ตอนนี้ก็น่าจะนะคะตอนนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะ แล้วก็คุณหมอนะ แล้วก็ทีมนะคะกรมป่าไม้นะก็ได้เดินทางนะคะออกไปแล้วนะ ก็จะเข้าไปที่บ้านมะนาวห้วยเบือกนะคะ ไปถึงวัดเนาะก็ขึ้นไปได้อีกประมาณสักกิโลนะคะ เท่าที่เคยไปมาเนาะก็จะจอดนะคะ จอดรถไว้แล้วก็จะ จอดรถปิกอัพไว้นะคะ แล้วก็จะเดินเท้านะประมาณแปดกิโลเมตร เดินเท้าแปดกิโลเมตรไม่ใช่ใกล้นะคะ เอฟ ซี เดินเท้าแปดกิโลเมตรนี่คือไกลสุดๆนะ
แม่น้องมาซอยมีไปทาง
เที่ยง
อันนั้นน่ะคือกว่า
เที่ยงสามศพ
นั่นล่ะ
เที่ยงสามศพ
ว่าเห็นย่างไปพี่ไก่กว่าไปทางภูมิแอเฮ้ยภูมิแอไปเอ้ยภูมิแอลัดลงไปอันเชื่อนั้นลัดประหันคือ
อ่านะพี่น้องเราก็มาถึงบ้านแล้วนะ เดี๋ยวโปรดติดตามนะชมคลิปต่อไปเนาะก็ยังไงก็มาให้กำลังใจพวกเราด้วยนะคะตอนนี้นะคะพ่อมาต่อยกับลุงนี้นะก็ได้เดินทางไปกับกรมป่าไม้นะคะแล้วก็เจ้าหน้าที่ตำรวจเนาะแล้วก็คุณหมอนะคะเพื่อที่จะไปชันสูตรพลิกศพด้วยนะคะคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะคะทุกคนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ